ก็มาหอดพี่แล้วพี่น้องอ่ะอ่ะมักมี่นี่ มักมี่ก็หวานอยู่ดอกมันหักบ่เลี้ยงบ่เลี้ยงพี่ชัง
ว้าว
บักโม่น้อยต้มหอย
มันมักหมูน้อยคือเก่า
เฮ็ดได้ก็เฮ็ดแล้วนะแบบที่ว่า อืม พี่น้องเอ้ย หวานแซ่บ
เฮ็ดแล้วง่าย ทอดนะเมื่อนะ
อืม มื้ออื่นไปอีกว่าซะบ่
แล้ว มันเพิ่นบ่เมื่อ มันค่ะ
ต้มยังนะต้มไก่
อืม หอยกะชุยได้ชุย เพิ่นมันอันนี้ ค่ะบ่ของยายอะเมื่อหอยน่ะ
อืม
ต้นจีขาว
อืมพี่น้องเลย หวานแซ่บเลยโง่
นี่จะต้นตุ้ยหอยอ่ะ
มันเป็นอะไร
เขาไปฉีดยามันเขาอยู่โควิดอยู่นะปกติบ่ายมันจักสองวิเดี๋ยวจักฉีดไปนึง
อ้าวคือคือคือบ่บ้าซะคือซีดซะล่ะ
นำไม่เลยอะไรพุทธนั่นได้ฉีดน้ำนั่นเลยแบบนั้น แบบ
มันหลายโตโพดยาก็บ่
อืมยาปัญญาใช้ลายบาดเนี่ยโอ้ยตัวนี้ขาบ่งขานั่นที่ใส่ลายเดี๋ยวมันแห้งๆตัวนั้น
บ่งก็บ่เฮ็ดตาย
เป็นหมูเลี้ยงหมด
นี่
ใส่ขาบ่งควบบ่งก็ยังซื่อๆอยู่
จะรู้บ่ได้บ่ได้ฮู้ว่าพากันฉีดมั่วซั่วซื่อบ่ซะนะ
บ่ได้มั่วแหล้วมันหัก
ไปกินข้าวให้มันแล้วก่อน
มันสิเป็นแนวใดมันก็เป็น
ห่วย จังกินน้ำลัง จะไปนั่งที่ไปกิน
รู้มันเป็นอะไรมื้อนี่อาการมัน
วัด
ไปกินข้าว
ไม่ใช่ฉีดอันนี้นี่มาจากเก็บไปแล้วมา
พอเฒ่ากินแล้วหมากมันนี่กินแล้วบ่มังโม่นี่
กินแล้ว
อืม
อืมต้มไก่ ต้มไก่ต้มตู้
มันคุยกันคุยไม่ได้ เรื่องเรื่องมัน
อ้าว อ้าว
มันก็คือนี่มันมันสิร่มมันนอน เว้นมาเป็นลูก
เราต้มแล้วเราบ่อัดหมอ
เพื่อนมันคือนอนลุกเลย
มันเป็นอันดำเนาะ
เนี่ยมันมันแซ่บเนี่ย
มันวัด มันแห้ง มันเรื่องมันมาจบเรื่องมันเรื่องแห้ง มันบางอย่าง
ม่ อืมสารสารผิดเต็มๆนะบ่จังนี่
อ่ามันมันยังขาไม่หอก
มีแต่มันสิกัดกับพอจะตายหั่นติ
คืออันไว้ว่า
ก็แบบบ่ได้ได้บ่จ้า
ท่าน
ให้ไปจกเอาขี้งัวผมมาอัน
แล้ว เขาแน่
กำลังตอนหมากโมงามๆหนึ่งผม
น้ำเหี่ยวงัว
ลงมาแรงน้ำนำเขาอีกเอ้าหมู
สบายดีพี่น้องมันเห็นอยู่บ่มันก็บ่อยู่ข้างนอก
เจ้าก็เลยนั่งเบียนไว้พู้
หอยอันโตอันอันนั้น
แม่ไม่กระตา
เจ้ากับมุ่ง
ตะผังแม่
แม่กระตา
หมาเรื่องดอกอะไรนะ
โอ้ยคือคมแท้ บ่
หึ
คือคมแท้
เพื่อนนี้มันออกดอกเว้นเอง
ยามันบ่ฟ้าวบำรุงมันดอก
มันคืนใช่ไหม
อืมเบิ่งสภาพมันซะก่อนครับบ่นั้นก็
พ้นยาใส่ยาเหรอ
บางทีบ่มาเนาะมันนี่
มันใส่ขาวมาแรงอยู่ ยา มันหาย
มันสิมาบ่อยู่เรือนมันก็มีหอย
อยู่เฮือนก็มีหอยเด้หอยยังบ่พออบไก่อยู่เฮือน ผักแซ่บหวานอยู่ในหมุน ป้าโถบ่เฒ่าคือพ่นผ้าขาวแท้
ไปยังว่าสองร้อยสิต่อเอาว่ะค่ะ
ต่อหยัง
ต่อผ้า
เราถามบ่ได้ดอกเราถามหาอยู่แล้วให้เอาเมืออยู่
ต่อผ้ามันแล้วเจ้า
เขาให้เราถามหาอยู่
อีพอเอามาให้แต่ปากเซ่ผมมีดวงเดียวอยู่แล้ว
เราถามหาว่าซั่นน่ะ
มันไปจิ้มผ้ากูหรือบ่เราอะ
คันลมก็ลมเกินเหตุลมบ่ได้แล้วบ่ได้หยุดได้หย่อนโอ้ย สิบักเพิกมามื้อสองมื้อ
เขาบักอันนะ น้องบ่อบไปปลูกนะใช้เขาว่างามๆ
เขา
ดูว่ะ
เขาไปปลูกอยู่สวนอ้อยหยังวะ
งามของเขาน่ะเขาลงมา
สวนอ้อยบ่มีหม้องติ
อืม
ส่วนยังจะเป็นอันนี้พี่หนาบ่ด้วยปลูกที่แม่มัน
ว่าดินเขามันคัก ดินเจ้าดินชาติ
สวนอ้อยเขาไถแบบนั้นเขาบ่ได้รดได้หยัง มีแต่ไปท่าตอนฉีดยาบ่เท่านั้น หมากเขาก็แม่นสิได้เลือก
อ่าอันนี้เขาไม่ใช่ไม่ใช่ได้ยากมาก
หึ
เจ้าพันธุ์มักมู่อันนี้เนี่ยมักพันธุ์มักมู่อันนี้มักมู่เฮ็ดยามฝนได้อันนี้นะจะมาเฮ็ดยามแล้งนี่มันจะบ่รักได้เลย เราอะ
เขาแล้ว
ใช่เปล่า
มักมู่ดับมักมู่อันนี้นะมู่น้อยๆนี่มักมู่อันนี้
ให้เว้า
มันมันมันบ่มีพันธุ์นะ
อันนี้
อู้ปลูกยามใดก็ได้แหละเห็นมันขี้ร้ายแล้วก็บูดแต่แน่สิว่าละคนน่ะหูปากน่ะ แต่มันงามมึงดูห่ะ ถ้ามันขี้ร้ายแล้วก็บูดแต่แน่สิว่าปากคนน่ะ
ก็มีแต่พันธุ์อันนี้แหละเขาปลูกรอบทีป
เริ่ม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 บ่ได้หายาง
บ่
ท่านเลื่อนเห็นแสงแดด
น้ำอยู่บ่ถอย
เริ่มกลางเว้นก็เริ่มกลางคืนเริ่มกลางคืนก็เริ่มกลางเว้นนั่น
แน่นอน
อืม
งมมา
เดี๋ยวทิ้งข้าวหมอข้าวแหกคลำ
อิหยังมันมาสิอั่นทน อิหยังมันก็บ่ทนดอกแนวนี้
ได้ยังสิหอเขา คือเขียน ปืนก็มากันไปอีกบ้าง
จ้า ห้างวังง่ายเจ้ากว่ากระโซ่ไปจ้า
แม่ได้แม่หุ่นพอเฒ่าฉีดยาตบเขียนสมเจ็บท้องของเก่าปะวะ
แต่ทำเสียเรื่องขโมย
วะ
ไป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 
จากว่ายาฉีดทั้งนี้มากก็รู้ใส่ดูใส่เบิดอยู่สิบกว่าหน่วย
ต้องจะว่าหนึ่งเราก็ล่างจริงๆเนี่ย
ฉีดแล้วยายแป้ปวด <laughs> มันจะมาว่ายาฉีดหมู จะอิ่มพี่น้องเลย
นั่นแหละเขาว่ากินหลักล้านหลักล้านบ่เบิ่งหยัง
ไป ถอยถับ เออมันตายแต่ข่อยนี่แหละใจ ตายแล้วก็แล้ว
กิน คันเว้าเรื่องกินเนาะหลักล้านหลักล้านใส่หลู่ใส่โลดบ่ได้ถามหน้าถามหลัง
ข่อยต้องกัดตาย
อืม
ตายอย่างนี้
มันจะไปยากหยังกระโดด อันนี้นี่ตายโลด นี่ซั้นก็เชือกผูกคอตายโลด
อยากอยู่แล้วโลกหมดขี้มินนี่
นี่เด้พาผู้เฒ่าพ้นกับข้าวกระโดดปาดคอแล้วก็แล้ว
ปวดสมอง ไปโทรมา อีหยัง
มันบ่ติดมือมึงบ่
อีหยังจกมก
เหนียวนะหมาก อ้าย
นั่งนี่
หึ
นั่งนั่งนี่
ในมันเอามีดมาปาดเอาลูกปาดบัวมันออกยายแป้ปาดให้ลูกแน่
นี่ในมัน
ปาดใช้กลางๆน่ะ
ว้าวในมัน
นี่มันนะใช้
มันแนวผ้ามาเนี่ยพ่อมึงในหลังมุ้งนะ
นี่ ไหน
ป้าบ่วงผมมาจิ้มมึงอย่าเอาอันมือ
จะกินจักหน่วยยายแป้ของโม
กินไรหน่วยอ่ะ
พอเฒ่ากินจักหน่วยของโม
อิ่มเฮ้ย
เขากิน
ฮะ
เขากินชีด้วย
บอกอามกินสี่ ยายแป้กินจักหน่วย
ว้าว
แต่กินหลายเลยจนอิ่มพู้นแหละ
ขน้อยกินประมาณสิบตายแล้วกูบัดนี้ข้อชี้แข็งๆคือจังหวะ
คือว่าสีขาวเหนียวเลย เอาอันบ่วงพุ่น
อะไรอะไรยายแปรเลือด
นี่นี่
แต่มันเป็นบ่มันชี้ขยเยอะในข้อนี่ ฉีดยาเลยจักมื้อเลย
ท่านโต กินแน่
ฉีดเมื่อวานเด้เนาะ
แน่
เฒ่ากึดแนวเหตุ
เบิ่งจะมก
ชิมุก
อืมมกได้ไหม
ยอดมาที่ขยะผม
บ่ตายที่เนาะเห็นว่าก็ดิ
มันผ่าลูก
กินในมันพูนกินในมันไผจะไปกินมัน มันบ่สุกมันเป็นหม่องมีอ่อน หวานขนาดมาวะหวานลงจ่วยๆมาวะ
นะ
หน่วย
ปัดเดือนนั้นสามค่อยเลยครับ
นี่เอาตัวนี้มัน
กล่องตั้งใส่กระตุกเนอะ
ให้ไผ
หากขึ้นมาให้แน่
ตังนี่ใช้น่ะ
นี่แหละ ยางอันนี้นะ
โอ้ยแม่มันสิมีพอหันได้เห็นว่าก็เดี๋ยวนี้ก็มักมีนี่ก็มักมีซื้อเขา
ต้นมันไม่ แค่เรามีต้น
บ่แล้วในเรือนมันมีต้นมักมีจักต้น มีต้นเท่าแขนนี่
อ๋อ
บ่อนตากเครื่องตากของพู้นพี่น้อง
ฮะ
พ่อเฒ่าเฮ็ด ผีของก้อยก็บ่ปาน
ทำไมนะยาง
ปะปะเฮ้ยเราก็เข้าเมือหนาวปะ ทางบ้านเขาเจ้าท่ากินข้าวอยู่พุ่นน่ะ หรือว่ากินแล้วแล้วก็บ่จัก
ลูกพี่เอาไปทำกับเบิร์
ปาดกินหามเอามีดพู้นให้ใช้มีดต้น
โอ้ย บ่บ่บ่คาดปาดให้อยู่
ปาดทางหน้าลงแล้วก็ให้มันกินมันอยากนะ เออนี่ใช่ก็หอยจ้ะนะก็ลืมเบิ่ง ป้าเจ้าเจ้าก็ได้หลายนะยายแป
ป้าแล้วว่า
พี่ลูกก็หนาวพี่น้องเอ้ยมื้อใดว่าสิเซาก็บ่เซา มื้อใดว่าสิหยุดก็บ่หยุด ลมนี่ก็ดิ ลมแท้ลมว่า ลมกระดอกกระเดี้ย ไม่ใช่ทางเรือนอยากกินข้าวพี่น้องเอ้ยโทรนำเลย เมื่อก่อนพี่น้องลาคลิปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ